สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื้อนี้พวกเราจะมานำสนเสนอแรงทองเที่ยวผู่ฟ้าสู่ท่านฟังรายละเอียดจะเป็นเดอร์นั้นเสิญท่านฟังพร้อมกันเลยผู่ฟ้าเมนมิงควนเมืองของสาวเมืองพุงสาลีตั้งอยูท่ทิศตะวันอกเสียงเนือ ขคองตัวเมืองพงสาหลีมีความสูงจากระดับน้ำทะเล1 6 6 5เมตรมีขั้นใดยางเตตีนผูห5จอมผูเป็นหอย63ขั้นเซิงอยู่ถึงจอมผูสามารถเห็นวิวเทศบาลเมืองพงสาหลีสมตะเวนตกและทะเลหมอกในยามเช้า ผู้ฟ้ามีเนื้อทีทั้งหมดส่องหอเหกตาเป็นผู้ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาไม้ดกหน้าและพืชพันธุน์ไล่สิ่งไล่าย,ยางทั้งเป็นพื้นที่อาศัยของสัตว์ป่านานาชน,นิดในกงเขตผู้ฟ้ามีเส้นทางสั้นจรสะดวกด้วยทางเปตรงและมีสถานทีพักพรกวางขวาง เหมาะสุ่มเกณนักทองเที่ยวทางภายในและต่างประเทศที่มาสัมผัสและเที่ยวสมเพื่อผักพรโยนอารมณ์และสูดเอาอากาศบริสุทธิ์ผ่านไปนั้นทานได้หับฝังเกี่ยวกับแรงทองเที่ยวผูกฟ้าแขวงพุ่งสลีข้อคอบใจข้อมูลจากกระทรวงทะเล่งขาววัฒนธรรมและทองเที่ยว ในคลิปต่อตอไปพัวเฮาจะมานำซันเนอร์ข้อมูลแรงทองเที่ยวที่น่าส้นใจอีกตต่มวังวาทานจะติดตามหับฟังนำกันเนาะข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตาม ก่อนจากกันมือนี้อย่าลืมกด subscribe กดไล k e like, กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่สร้างต่อได้เด้อท่านจึงจะได้หับความรูุและข้อมูลดีๆจจ้พวกเหาเป็นประจำแล้วพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี